เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจอย่าไปติดขี้ดิน คำว่าอุปทานในตัวจิตนะมันไม่ใช่ร่างกายดิอุปทานนะความยึดมั่นถือมั่นในนามธรรมในอารมณ์ในความรู้สึกที่เป็นอุปทานดองสันดานมานานสันดาน ผูกหย่อนๆแต่แก้ได้ยากคือบุตรภรรยาบ่าวไพร่ สมบัติพัสถานแก้วแหวนเงินทองเทือกสวนอะไรนา มันบอกว่ามันไม่ผูกเด้แต่มันผูก แต่ปากก็บอกว่าไม่ผูกร้อยทั้งร้อยนั่นแหละ มารเหล่านี้มันเป็นมารติดอยู่ในจิตไง เออ ไม่ใช่ธรรมดาปากก็ว่าจังหนึ่งแต่ว่าใจมันจะได้จังหนึ่ง ฉะนั้นให้เป็นมาละมาละ มารคือมาอ่านว่ามาละไม่ใช่อ่านว่ามารอ่านว่ามาละ ถ้าเขามาลาคันธะบูชาพระพุทธเจ้าเลยถ้าเราเข้าใจก็เป็นความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิ เออขันธมาร ขันธมารขันธมารกับไม้เอารูปประขันก็เวลาเขาไปทำมารเนี่ย เกิดมาในชาตินี้เป็นมนุษย์ก็ต้องไปมีผัวมีลูกมีเมีย สร้างสิ่งจองจำผูกมัดตนเองไว้ในหลายชั้น มีลูกหลายคนมีสมบัติหลายก็มัดไว้หลายดิจะคอยได้สั้นจะคอยได้อันเปาะจะคอยได้ต่วนโซ่ตรวนเนาะผูกไว้หลายๆสู มันก็ต้องเอาลูกเอารูปร่างกายไปหาผัวรูปร่างกายไปหาเมียแล้วก็ไปสาหาที่หาตันไว้หาตันไว้ตันไว้กันมันไว้แล้วมันจะหลุด มันจะมาเข้าอกเข้าใจในอัตในธรรมมันจะมาพิจารณาธรรมได้เราต้องหาตันไว้ เทือกสวนไร่นาสมบัติพัสถานแก้วแหวนเงินทองจองไว้จำมันไว้ จดมันไว้ทีนี้ผู้ที่ฉลาดเนี่ยหลุดออกจากโลกเลย เอาแขนสองขาสองหัวหนึ่ง เอ่อรูปประขันธ์นามประขันธ์ที่มีเอามาใช้งานพระศาสนา สัญญาก็สัญญาธรรมเวทนาก็เวทนาสุข สังขารก็ปุญญาภิสังขาร วิญญาณก็วิญญาณเบาวิญญาณสบายวิญญาณปลอดวิญญาณโปร่งวิญญาณปลอดวิญญาณโปร่งวิญญาณโล่งวิญญาณสบายวิญญาณธรรมเด้ไม่ใช่วิญญาณบาปเด้ไม่ใช่วิญญาณบีบความหมาย ฉะนั้นอยากให้พวกเราเข้าใจว่าผู้ที่มาบวชในศาสนานี้มันหลุดออกจาก <coughs> กรงขังแห่งมาร เราเลยเอาขันธ์ห้ามาบูชาพระพุทธเจ้าแบบเต็มเต็ม กายก็ดีวจี วจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดีเอามาแต่มโนธรรมอย่างเดียว เอามาซักฟอกอย่างเดียวเพราะเราหลุดออกแล้วไง เออเลยอยากให้พวกเราเข้าใจว่าจิตทุกดวงที่นอนเนื่องเออ นอนตายนอนจมอยู่ตรงนั้นนะทำความเข้าใจให้เดินตามพระพุทธเจ้านะ